กราบขอบคุณ พี่น้อง สื่อมวลชนทุกท่านนะครับ วันนี้ผมอยากจะกราบเรียนเรื่องที่คุณสุเทพ เทือกสุบรรณเนี่ย พูดบนเวทีกปปส หลายประเด็น ประเด็นแรกนี่นะครับผมต้องกราบเรียนด้วยความเคารพนะครับว่าผมขอแสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ตราด ที่ราชประสงค์ ที่มีคนร้ายซึ่ง ผมเองเชื่อของผมเองนะครับว่า น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องไม่ตรงไม่ทางตรงก็ทางอ้อมกับกปปส ซึ่งเดี๋ยวผมจะได้กราบเรียนเหตุผล ไปก่อเหตุจนทำให้มี เด็กเสียชีวิตนะฮะขณะนี้ดูเหมือนจะเป็น สามหรืออาจจะเป็นรายที่สี่แล้วนะครับก็คือกรุงเทพสองและทาง ตราดอีกสองต้องกราบแสดงความเสียใจไปยัง ผู้ปกครองนะครับเราไม่ประสงค์ที่ให้เกิดขึ้น ขณะเดียวกันก็เป็นอุทาหรณ์นะครับว่า ขอกราบเรียนไปยังผู้ปกครองนะฮะคุณอาจจะเป็นนกหวีด คุณอาจจะชอบนายสุเทพ เทือกสุบรรณแต่ขอความกรุณาเถอะครับอย่าเอาเด็ก ไปร่วม นะครับตรงบริเวณชุมนุมเถอะครับ ผมเองไม่ได้ไปอยู่ทั้งสองเหตุการณ์ไม่ว่าที่ตราดหรือที่ราชประสงค์ แต่ที่ตราดนี่ชัดเจนนะครับว่า ผู้ปกครองพวกนกหวีดเนี่ยพาเด็กของตัวเองตายไป ดังนั้นเด็กที่ตายไปเนี่ยผมเสียใจแทนคุณนะแต่คุณก็ต้องทบทวนตัวคุณเองด้วยเหมือนกันนะฮะคุณพาเด็กไปทำไม คุณพาเด็กไปทำไม และนอกจากนี้เนี่ยเวทีของสุเทพ เทือกสุบรรณนี้ก็ชอบสนับสนุนเอาเด็กๆไปปรากฏบนเวทีมีหลายครั้ง มีอยู่ครั้งหนึ่งมีเด็กคนหนึ่ง ซึ่งโดยตัวเด็กเองเขาไม่ได้ทำหรอกครับแต่ว่าผมเชื่อว่าผู้ปกครองคงจะ บงการอยู่ข้างหลัง กล่าววาจาที่ต้องถือว่าระคายเคืองเบื้องพระยุคลบาทก็ไม่เห็นสุเทพ เทือกสุบรรณออกมาห้ามปรามอะไร เพราะนั้นที่สุเทพ เทือกสุบรรณบอกว่าพวกเขาจงรักภักดีจึงเป็นเรื่องที่แสดงให้เห็นชัดว่าไม่จริง เพราะถ้าจงรักภักดีจริงเด็กคนนั้นซึ่งพูดจาก้าวล่วง สถาบันเบื้องสูงนี่สุเทพต้องออกมาขอโทษครับสุเทพต้องออกมาแก้ไขครับแต่สุเทพไม่ได้ออกมาแก้ไขจงใจเจตนาที่ให้เด็กคนนั้นกล่าววาจาก้าวล่วงซึ่งต้องเล่นงานทั้งผู้ปกครองด้วย แล้วก็นายสุเทพ เทือกสุบรรณด้วย เพราะฉะนั้นเด็กที่เสียชีวิตเนี่ยผมเสียใจนะไม่ต้องการให้เกิดนะประนามคนทำนะแต่ผู้ปกครองต้องรับผิดชอบด้วยครับคุณพาเด็กไปทำไม รวมทั้งผมก็ไม่แน่ใจนะครับกรณี บิ๊กซีนะฮะมีหลายกระแสข่าวบางกระแสข่าวบอกว่าพาไปซื้อของแต่บางกระแสข่าวก็บอกว่าสวมเสื้อชัดดาว คุณเอาเสื้อชัดดาวไปสวมให้เด็กทำไมครับ แล้วก็ทำไมผู้ปกครองเอาสัญลักษณ์ของนกหวีดเนี่ย ไปให้กับร่างเด็กที่ไร้วิญญาณครับอย่าเอาการเมืองไปแปดเปื้อนกับเด็กเลยนะครับผมตำหนินะหรืออยากให้ทบทวนนะฮะ นี่ก็คือเรื่องเกี่ยวข้องกับเด็ก ผมขอเรียกร้องให้ทุกคนเนี่ยอย่าเอาเด็กไปเข้าที่ชุมนุมแม้ว่าคุณจะเป็นนกหวีดในสายเลือดในสมองในวิญญาณแต่อย่าเอานกหวีดไปยัดใส่เด็กเลยครับ นี่เรื่องที่หนึ่ง